มาทำความสะอาดหุนยนต์ดูดฝุ่นของเราค่ะ น้อง Mister Robot รุ่นไฮบริดนะคะ รุ่นนี้อาการ น้องวิ่งแป๊บเดียวแล้วก็หยุดวิ่งไปเลยค่ะ จะมีเสียงร้องเตือนติ๊ดๆ แต่ว่าเพิ่งจะชาร์จแบตเต็มมาเมื่อกี้ พอสั่งให้น้องทำงานน้องก็ไม่ทำงานเลยค่ะ ออกมาแป๊บเดียว ถ้าเป็นแบบนี้ตอนแรกนะคะ ให้ ทุกคนลองเช็คตัวแปรงปัดเนี่ยแปรงแปรงหมุนตรงนี้แปรงปัดน้องทั้งสองข้างค่ะ ลองถอดน้องออกมาแล้วก็ดูฝุ่น หรือว่าเส้นผม เขาจะเข้าไปเกาะอยู่ตรงนี้เยอะเลยค่ะ ซึ่งถ้าเราทำความสะอาดตั้งแต่ตอนแรกเราจะไม่เห็นเนี่ยเนี่ยค่ะแบบเนี้ยเขาจะไปพันเกลียวอยู่แบบนี้ ซึ่งจะทำให้น้องวิ่งออกมาแป๊บเดียวแล้วก็เขาจะไม่หมุน คือเขาจะเป็นอาการเตือนในตัว เพราะว่าตัว robot เขาจะทำงาน เอ่อเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าตัวไหนมีปัญหาจุดใดจุดหนึ่งน้องก็จะหยุด แล้วทีเนี้ยตรงล้อตรงนี้ก็สำคัญค่ะ คือบางทีถ้าเกิดว่ามีฝุ่นหรือว่าอะไรเข้าไปใน ตัวตรงร่องของ เอ่อล้อหมุน น้องก็จะไม่ทำงานเหมือนกัน เนี่ยแกนกลาง แกนกลางเหมือนกันค่ะ ตัวเนี้ยที่ดักเส้นผมขนสัตว์ เราจะทำความสะอาดแค่ตัวแปรงกันทั้งหมดเลย แต่ว่าตัวที่เป็นแกนที่เชื่อมเข้าไปในตัวกับตัวมอเตอร์อะค่ะ ตัวเนี้ยเราอาจจะลืมดูก็ได้ ก็คืออย่างอย่างท่าของน้องตัวเนี้ยก็คือฝุ่นเส้นผมขนสัตว์จะเยอะเลยค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวเครื่องไม่ทำงานนะคะ จะไม่ได้เกี่ยวกับมอเตอร์ ยังไงลองเข้าไปเช็คดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ